เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป การหาความรู้เป็นเรื่องไม่ยาก เพราะว่าความรู้สามารถจะหาได้จากการค้นทางอินเทอร์เน็ต ความรู้มีมากมาย เพราะฉะนั้นความสำคัญของความรู้จึงลดลง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความใฝ่รู้ และการรู้จักค้นหาความรู้ให้เป็น รวมถึงวิเคราะห์ให้เป็นว่าความรู้อันไหนที่เป็นข้อเท็จจริง อันไหนเป็นแค่ความคิดเห็น อันไหนยังต้องพิสูจน์กันต่อไป อันไหนพอวางใจได้บ้างว่ามีความน่าเชื่อถือ ถ้าไม่มีทักษะเหล่านี้ เราก็หลงอยู่ในดงแห่งความรู้ งุนงง สับสน สเปะสปะ กลายเป็นคนมีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด